สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปฏิภาเหล็กดีเลิศ
ดิฉันนางสาวพิชดาธรรมแดนภัย
และดิฉันนางสาวชลดาเมืองเมา พวกเรามาจากโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ ในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอ งานวิจัยเรื่องการศึกษาและเปรียบเทียบคุณภาพของดินที่ใช้ปลูกถั่วลายเสือในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเป็นแนวทางแก่เกษตรกรในการปรับปรุงดินค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะคะ มีลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบทิวเขาสูงสลับซับซ้อนนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้ภูมิอากาศนะคะ มีอากาศที่หนาวเย็นค่ะ เหมาะสำหรับการปลูกพืชเมืองหนาวนะคะ ซึ่งถั่วลายเสือนะคะ คือพืชเมืองหนาวที่นิยมปลูกในจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็ยังเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกด้วยค่ะ ถั่วลายเสือนะคะ จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีใน พื้นที่ที่มีภูมิอากาศหนาวเย็น แล้วก็ในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์มากค่ะ ทางคณะผู้จัดทำนะคะ จึงได้ทำการทดสอบหาธาตุอาหารหลักในดิน เพื่อเปรียบเทียบคุณภาพของดินทั้ง สาม อำเภอในจังหวัดแม่ฮ่องสอนว่าอำเภอไหนนะคะที่เหมาะที่มีดินเหมาะสมกับการปลูกถั่วลายเสือมากที่สุด และเป็นแนวทางแก่เกษตรกรของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อสำรวจและเปรียบเทียบคุณภาพของดินที่ใช้ปลูกถั่วลายเสือใน สาม อำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ เพื่อเป็นแนวทางแก่เกษตรกรในการปรับปรุงดินค่ะ สอง นะคะ เพื่อเปรียบเทียบลักษณะถั่วลายเสือที่ปลูกใน สาม อำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ตัวแปรนะคะ ตัวแปรต้นคือดินที่ใช้ปลูกถั่วลายเสือค่ะ ตัวแปรตามคือคุณภาพของดินได้แก่เนื้อดิน ค่า พี เอช ของดิน ธาตุ เอ็น พี เค ในดิน และตัวแปรควบคุมนะคะ ได้แก่พืชนั่นก็คือถั่วลายเสือค่ะ ขอบเขตของโครงงานนะคะ คือขอบเขตพื้นที่ที่ใช้ในการศึกษา สาม อำเภอในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอปางมะผ้า และอำเภอปายค่ะ คำถามวิจัยนะคะ พื้นที่ที่ปลูกถั่วลายเสือในอำเภอเมือง อำเภอปางมะผ้า และอำเภอปาย คุณภาพของดินในอำเภอใดเหมาะกับการปลูกถั่วลายเสือมากที่สุด สมมติฐานนะคะ พื้นที่อำเภอปางมะผ้ามีคุณภาพดินที่เหมาะสมกับการปลูกถั่วลายเสือมากที่สุดค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินงานนะคะ ได้แก่อุปกรณ์ที่ใช้ในการขุดดินค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการอบบดและร่อนดินค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเตรียมดินและวัดค่า พี เอช ค่ะ และอุปกรณ์ในการทดสอบค่า เอ็น พี เค ค่ะ
วิธีการดำเนินงานนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการเก็บตัวอย่างดิน โดยเราจะเลือกแปลงแล้วก็ทำแบ่งการแบ่งพื้นที่ สี่ จุด และทำการขุดหลุม จากนั้นเราเก็บตัวอย่างดินในถุงซิปล็อกและปิดให้มิดชิดค่ะ ขั้นตอนที่สองจะเป็นขั้นตอนการเตรียมดิน โดยเราจะนำดินที่เตรียมไว้มาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส แล้วนำมาบดร่อนผ่านตะแกรงและเก็บไว้ในภาชนะค่ะ ขั้นตอนที่สามจะเป็นขั้นตอนการวัดค่า พี เอช โดยจะเตรียมดิน ยี่สิบ กรัมต่อน้ำกลั่น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ในอัตราส่วน หนึ่งต่อห้า เทน้ำกลั่นลงในบีกเกอร์ และคนให้ดินละลาย สามสิบ วินาที พักทิ้งไว้ สาม นาที ทำแบบนี้ ห้ารอบให้ครบทุกหลุมค่ะ ต่อไปจะเป็นการรอให้ดินตกตะกอนจนน้ำมีสีใส แล้วเราจะนำเครื่องวัดค่า พี เอช มาวัดบริเวณผิวน้ำ แล้วก็จดบันทึกผลค่ะ ขั้นตอนที่สี่จะเป็นขั้นตอนการวัดค่า เอ็น พี เค โดยเราจะใส่สารสกัด เอ็น พี เค ในหลอดทดลอง แล้วก็ตักดินใส่เขย่า หนึ่ง นาที แล้วพักทิ้งไว้ สิบ นาทีจนน้ำดินมีสีใส แล้วใช้ปิเปตดูดน้ำดินมาใส่ในบิ๊กเอ้ยใส่ในหลอดทดลองทั้ง สาม หลอดทดลอง และเทผง เอ็น พี เค ตามลำดับ และทำการวัดแล้วก็จับคู่สีผ่านการ์ด แล้วก็จดบันทึกผลค่ะ โดยเราสรุปได้ว่าค่า พี เอช ที่เหมาะสมมากที่สุดในการใช้ปลูกถั่วลายเสือ จะอยู่ที่ค่า พี เอช ของดินของอำเภอปางมะผ้าค่ะ โดยมีค่า พี เอช ระหว่าง ห้าจุดเก้าสาม รองลงมาคืออำเภอเมืองอยู่ที่ หกจุดห้าสอง และอำเภอปาย ห้าจุดสามหก ค่ะ โดยตารางเปรียบเทียบคุณภาพของดินที่ใช้ปลูกถั่วลายเสือทั้ง สาม อำเภอนะคะ พบว่าอำเภอเมืองจะมีลักษณะเนื้อดินที่เป็นดินเหนียวปนทราย มีสีดินที่อ่อน ค่า พี เอช ที่วัดได้คือ ห้าจุดหกจุดห้าสอง มีความเป็นกรดเล็กน้อย ไนโตรเจน ไนโตรเจนจะพบในระดับปานกลาง ฟอสฟอรัสระดับต่ำ โพแทสเซียมระดับขุ่นกลาง อำเภอปางมะผ้าจะมีลักษณะเนื้อดินที่เป็นดินร่วน มีสีเข้มออกค่อนข้างแดง ค่า พี เอช ที่วัดได้ก็คือ ห้าจุดเก้าสาม และมีความเป็นกรดปานกลาง ไนโตรเจนจะอยู่ในระดับปานกลาง ฟอสฟอรัสระดับปานกลาง โพแทสเซียมระดับขุ่นกลาง และอำเภอปายลักษณะเนื้อดินคือเป็นดินเหนียว มีสีอ่อน ค่า พี เอช ที่วัดได้คือ ห้าจุดสามหก มีความเป็นกรดจัด และพบไนโตรเจนระดับต่ำ ฟอสฟอรัสระดับปานกลาง โพแทสเซียมระดับขุ่นกลางค่ะ ตารางเปรียบเทียบคุณสมบัติทางกายภาพของถั่วลายเสือจาก สาม อำเภอนะคะ โดยพบว่าอำเภอเมืองจะมีขนาดฝักอยู่ที่ หนึ่งจุดหก คูณ ห้าจุดสอง มีความหนาของเปลือกอยู่ที่ปานกลางสีอ่อนร่องลึก เมล็ดเห็นลายชัดเจน มีจำนวน สี่ เม็ดต่อ หนึ่ง ฝักขนาด ศูนย์จุดเก้า คูณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร เนื้อแน่น อำเภอปางมะผ้าขนาดฝักอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้าจุดสาม มีลักษณะความหนาของเปลือกคือปานกลาง มีสีอ่อน และก็ร่องลึก เมล็ดจะเห็นลายชัดเจน มี สี่ เม็ดต่อ หนึ่ง ฝัก ขนาดอยู่ที่ หนึ่งคูณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร มีลักษณะของเนื้อแน่น และอำเภอปาย ขนาดฝักจะอยู่ที่ สองคูณ สี่จุดเจ็ด เซนติเมตร มีลักษณะของความหนาของเปลือกที่เป็นเปลือกหนา แล้วก็สีอ่อน แล้วก็มีร่องที่บาง เมล็ดจะเห็นลายที่ชัดเจน และมี สี่ เม็ดต่อ หนึ่ง ฝัก ขนาดจะอยู่